ไอ้ทุเรศมึงจ่ายกูมาแค่30 บาทเนี่ยนะ
เอา ก็เราตกลงกันแล้วไม่ใช่หรอหนูแล้วหนูมาถีบพี่ทำไมอ่ะ
ยังจะมานงมาหนูอีกก่อนขึ้นงานกูก็บอกไงว่า300อันนี้อะไรมึงจ่ายกูมาแค่30 บาท
เอา ก็ใครจะไปรู้ก็หนูบอกว่า สาม เลย
3แปลว่า300เว้ยคนบ้าอะไรขายแค่30 บาทแบบนี้เมื่อไหร่จะรวยวะ มีสมองมึงก็หัดคิดหน่อยสิ คิดว่าที่นี่รับบริการ30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ยฮะ ไม่รู้แหละยังไงมึงก็ต้องจ่ายกูมาส่วนที่เหลือ
ไม่ กูไม่จ่าย จ่ายก็บ้าแล้วถีบกูเจ็บซะขนาดนี้
แล้วมึงจะไปไหน
อีซีน เสียงดังอะไรกันวะ นี่รับลูกค้าเสร็จก็รีบไปอาบน้ำแต่งตัวไปหาลูกค้าใหม่สิอะใส่ค่าเสือกูมาเลย50 บาทเนี่ยจ่ายไม่ดิ
10 บาทฉันก็ไม่จ่ายเว้ยก็ไอ้ลูกค้าบ้ากามเนี่ยสิมันจ่ายฉันมาแค่30 บาทเนี่ย
<laughs> โอ๊ยแกลีลาไม่เด็ดหรือเปล่าวะ
เออใช่ ลีลาไม่เด็ดเอาไปแค่นั้นแหละไม่ได้เรื่อง
กล้าพูดเนาะแกจัดซะทุกท่าทุกตอกทุกซอกทุกมุมเอาซะกูไม่ได้พักเลยเนี่ย30 บาทคุ้มไหมล่ะ นี่จ่ายเงินที่เหลือมาเดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นฉันจะแจ้งตำรวจ
ฮะ แจ้งตำรวจ <laughs> แจ้งสิ กูก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครจะเป็นคนโดนจับระหว่างคนซื้อกับคนขาย <laughs> ไปดีกว่า
ไอ้บ้ากลับมาเดี๋ยวนี้นะกลับมาจ่ายเงินเดี๋ยวนี้
โอ้ยอีซีน ช่างมันเถอะนะครั้งนี้เจ๊ไม่เก็บค่าเสือแกแล้วกัน รีบๆไปอาบน้ำแต่งตัวไปหาลูกค้าคนใหม่แล้ว
มาจ้าเมียจ๋าเดี๋ยวพี่ช่วยถือนะ
หน่อยเจอตัวสักทีแบบเนี้ยมึงต้องเจอกู พี่จ๋า จำหนูได้หรือเปล่าจ๊ะ
พี่ตุ่นนี่ใครอ่ะ
ไม่รู้จ้าไม่รู้จักเลยแล้ว น้องเป็นใครเนี่ย
แหมที่แบบเนี้ยทำเป็นลืมหนูยังจำได้ทุกลีลาทุกท่าเด็ดบนเตียงของพี่เลยนะ คิดถึงคิดถึงอ่ะ
จะบ้าเหรอ เราไม่เคยรู้จักกัน อย่าปากสว่างดิเงินที่เหลือก็ไม่ให้หรอก
ไอ้ตุ่น มานี่เลยนะกลับไปเคลียร์ที่บ้านให้รู้เรื่องเลย
โอ๊ย
มานี่
<laughs> สมน้ำหน้าคนที่โกงแบบมึงอะนะต้องเจอกู
อ๋อ อยู่ไหนวะ อีนางตัวดี อยู่ไหนของมันวะ เฮ้ย
ไปมาอีกนะจ๊ะ
นางตัวดีอยู่ไหนวะ อีนางตัวดี อยู่ไหน
มาซื้อเหรอมีตังค์เหรอจ๊ะ
ตังค์ไม่มี มีแต่ตีนเนี่ย ยังตัวแสบ เห็นไหมเห็นไหมเพราะแกคนเดียวเลยทำให้ฉันต้องเป็นแบบนี้
เป็นไรเหรอต่อยเหรอ
พึ่งต่อย
ต่อยเมื่อไหร่อ่ะ
ต่อยเมื่อวาน นี่รู้ปะฉันกลับบ้านไปนะเมียฉันก็จัดการเตะซ้ายเตะขวาต่อยหน้าต่อยหลังอ่ะจนสภาพฉันต้องเป็นแบบนี้เนี่ย
โถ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  น่าสงสารจริงๆเลยเนาะ
อีดาว
พี่ตุล
นี่อีดาว แกมาทำไมที่นี่วะ อย่าบอกนะว่าแกมาซื้อผู้ชายอ่ะ
แล้วพี่มาทำไม อ๋อ นี่ไงอีนางผู้หญิงเมื่อวานอะ น้อยแล้วมาปฏิเสธว่าไม่รู้จัก สมควรแล้วที่โดนฉันซ้อมซ้ำทั้งตัวเนี่ย
เออแกก็มาซื้อกินเหมือนกันนั่นแหละ แล้วหน้าตาแบบเนี้ยแกซื้อกินลงได้ไงวะ มานี่เลยนะ กลับบ้าน
โอ๊ยฉันเจ็บนะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนพี่ พี่จะไปไหนกันนะ ค่าตัวผมล่ะ
เท่าไหร่วะ
500
โหยดาว นี่มึงซื้อมันตั้ง500เลยเหรอวะ เล็กเท่าไม้จิ้มฟันแบบเนี้ยมันดีกว่าของกูตรงไหน ให้ฟรีกูยังไม่เอาเลย อ่ะนี่จบนะ จบนะเว้ย
โอเค
แล้วมึงอีดาว กลับบ้านไปเคลียร์กันเลยนะ
เดี๋ยว
อะไรของแกอีกวะ ถอยไปผัวเมียจะเคลียร์กันไป
ก่อนที่จะกลับไปเคลียร์กันที่บ้านอะช่วยเคลียร์เงินที่เหลือด้วยจ้ะอีก270 บาทไม่งั้นไม่ต้องกลับ
ได้ ดาวจ๋า พี่ขอตังค์หน่อยดิ ตังค์พี่หมดแล้วอะ
นี่จ้ะ
อ่ะไว้500ไม่ต้องทอน แล้วฉันจะไม่กลับมาเหยียบที่นี่อีก แกด้วยนะอีดาว ห้ามมาที่นี่อีก มีผัวแล้วยังจะซื้อกิน
อุ๊ย ผัวเมียโป๊เช็คกันเหรอโอ้เสียดายอะดูไม่ทันเฮ้ย แหม วันนี้พวกแกสองคนเนี่ยรวยแล้วนะ นี่จ่ายค่าเสือมาให้เจเลยคนละ50 บาท อ๋อนี่เจมีน้ำหอมมาดามฟินอะมาขายให้พวกแกด้วยนะรับรองฉีดแล้วอะลูกค้าหลงหัวปักหัวปั๊มเต็มทุกชั่วโมงเลยนะ
จริงเหรอ
น้องยีจ๋า น้องยีจ๋า
ป๋า นี่ป๋าคิดว่าหนูเป็นกับข้าวแล้วไงจะมากินข้าวกับวันยายใหม่เข้ามา
เปล่า ป๋ามาเก็บค่าน้ำหอมอะ
อ๋อเหรอ โอเคงั้นรอแป๊บหนึ่งนะฉันเก็บตังค์กับเขาก่อนอะ หอมมากเลยนะ
มาดามฟินหอมทะลุจอ
โอ้ ผู้หญิงใช้ได้ ผู้ชายใช้ดีแม่มันแซ่บ
จ่ายตังค์มาดิ